ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น ไอ้ลูกชายก็ กำลังหนุ่มเลยพี่น้องครับโอ้โหได้ม้ามาเสียบตัวกูพาม้าไปฝึก ฝึกไปฝึกมาพี่น้องครับตกม้าขาหักเลย เพื่อนก็บอกเอกเพื่อนบ้านโอ้ยลุงเสียใจด้วยนะโชคร้ายเหลือเกินลูกชายตกม้าขาหักเนี่ย ลุงว่าไงอีกอะ รู้ได้ยังไงว่าโชคร้าย <laughs> คุณยาดารู้แหละรู้ได้ยังไงว่าโชคร้าย ปรากฏว่าพี่น้องครับหลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน บ้านเมืองเกิดภาวะสงครามเกณฑ์คนหนุ่มไปเป็นทหารมาถึงหมู่บ้านเกณฑ์ไปหมดเลยเฮ้ยเหลือลูกชายลุงคนเดียวไม่ต้องไปเพราะขาหักนอนอยู่บนเตียง <laughs> ขาหักไม่ต้องไป ได้รับการยกเว้น เพื่อนบ้านบอกโอ้โหลุงโชคดีลูกชายไม่ต้องไปลูกผมไปไม่รู้มันจะได้กลับมาเปล่าถ้ามันตายในสงครามผมโชคร้ายเหลือเกินลุงโชคดีเหลือเกินลูกไม่ต้องไป ว่าไง รู้ได้ยังไง ว่าโชคดี พี่น้อง สุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย แต่สิ่งที่รู้แน่ๆรู้แน่ๆไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายวันนี้รู้แล้วว่ายิ่งลักษณ์มึงไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่ๆ รู้ว่าพรุ่งนี้คณะรัฐมนตรีน่าจะพี่น้องครับใช้คำว่าน่าจะพ้นไปทุกคนไม่ต้องมารักษากงรักษาการอะไรอีกแล้วเสียเวลา บ้านนี้เมืองนี้มันต้องเดินหน้าประชาชนต้องเดินหน้ากันแล้ว ต้องพัฒนากันต่อไปแล้ว และ ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายแต่รู้แน่ๆว่าหนึ่ง ถ้าคุณไม่หนีออกไปต่างประเทศคุณติดคุกแน่ๆเลยติดคุกติดคุก ถ้าไม่ติดคุกเป็นยังไง ไม่ผูกคอตายก็บ้าตายเลยยิ่งลักษณ์เอ๋ย เป็นโรคประสาทตายซะก่อน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากกับพี่น้องว่า เราก็ คงจะอยู่ในสถานการณ์ ที่ผ่านชัยชนะนะครับทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว สถานการณ์วันนี้เป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ทำอย่างไรเมื่อมันออกไปแล้วและบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรยังเป็นจุดนะครับสำคัญหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์กัน หลายคนบอกว่าลุงกำนันนัดวันที่14ชักจะไกลเกินไปนานเกินไปแล้ว วัยรุ่นชักจะใจร้อน ถามว่าวัยรุ่นที่ไหนวัยรุ่นอยู่หน้าเวทีกบททั้งนั้นเลย วัยรุ่นใจร้อนแล้ว รุ่นไหนรุ่นคุณปู่รุ่นคุณยายทั้งนั้นเลย บอกโอ้ยนั่งกันมาตั้งนานแล้ว8 เดือนกว่าแล้วไม่ไหวแล้วนะครับรีบจัดการซะเร็วๆเถอะเพราะฉะนั้นวัยรุ่นบอกวันที่14ไกลเกินไปขอสัก 2-3 วันนี้ได้ไหม ก็พี่น้องครับคอยฟังคืนนี้ อาจจะมีอะไรนะครับเปลี่ยนแปลงก็ไม่รู้อันนี้ผมว่ากันไปเอง นะครับเพราะฟังเสียงรู้สึกหลายคนบอกว่า14นานไปละ นะ เมื่อเป็นอย่างนี้สิ่งที่จะดำเนินการต่ออย่างที่ผมบอกกับพี่น้องว่าพี่น้องครับเรายังไม่ได้สามารถ จุดพลุฉลองเป็นชัยชนะได้หรอก แต่ มาถึงวันนี้เราเห็นชัยชนะมากขึ้นมากขึ้น และชัยชนะที่มากขึ้นนี้แหละก็คือสิ่งที่จะเป็นพื้นฐานสำหรับการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง พี่น้องหลายคน รวมทั้งผมด้วย เคยรู้สึกเคยคิดเคยหวังมาตลอด ตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนว่าเอ๊ะทำยังไง อยากจะเห็นบ้านนี้เมืองนี้เหมือนกับนานาอารยประเทศกับเขาบ้าง อยากจะเห็นลูกเล็กเด็กแดงที่เกิดมาพี่น้องครับหนึ่งถ้าเจ็บไข้ไม่สบายรัฐต้องดูแลทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน อยากจะเห็นว่าเมื่อเขาถึงเวลาที่จะเข้าโรงเรียนพี่น้องครับ ไม่ใช่แห่กันเข้าโรงเรียนดีกันอยู่ไม่กี่โรงเรียนแล้วถ้าไม่มีเส้นไม่มีตังอย่าหวังว่าจะเข้าโรงเรียนแบบนั้นได้เลย เราก็อยากจะเห็นคุณภาพการศึกษาในบ้านนี้เมืองนี้พี่น้องครับมันเป็นการศึกษาที่ทุกคนมีโอกาสที่เข้าได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ อย่างเท่าเทียมกันและพี่น้องครับอย่างน้อยที่สุดทุกคนมีโอกาสได้เรียนถึงขั้นปริญญาตรี ถ้าเรียนไปถึงตรงนั้นแล้วเรารับรองได้ว่าพวกควายแดงก็คงจะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ เมื่อควายแดงน้อยลงก็แปลว่ามวลมหาประชาชนที่มีเหตุมีผลที่อยากจะเห็นความเจริญเติบโตของบ้านเมืองมันก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเป็นเงาตามตัว เราก็อยากจะเห็นพี่น้องครับคนที่อยู่ในบ้านนี้เมืองนี้อยู่กันอย่างมีมิตรจิตมิตรใจเหมือนกับที่ ท่านพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ได้บอกกับพวกเราและทุกคนก็มีจิตใจเอื้ออาทรต่อกันเราก็อยากจะเห็นสังคมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับ และสังคมที่จะเป็นอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นได้พี่น้องครับมันต้องภายใต้การจัดการการบริหารของรัฐบาลที่ ต้องเป็นรัฐบาลที่มีความจริงใจเป็นรัฐบาลที่เข้าใจปัญหาของประชาชนและสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้มันต้องผ่านการเรียนรู้ผ่านการต่อสู้และผ่านการปฏิรูปของประเทศนี้อย่างแน่นอน เพราะทั้งหมดทั้งสิ้นพี่น้องมันจะมีความสัมพันธ์กันหมด ตั้งแต่ระบบการเมืองระบบการเลือกตั้ง ทำอย่างไรการเลือกตั้งที่พูดถึงว่าจะต้องได้ตัวแทนของประชาชนเข้ามาดูแลผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่มีสสอย่างไอ้สสจ่าเสื้อแดงนั่นแต่งชุดแดงเข้าสภามึงจะบ้าไม่บ้าเหรอ เอารองเท้าขึ้นมาวางข้างบนแต่ไอ้รองเท้ามาอยู่ข้างบนแต่ไอ้อยู่ข้างบนพี่น้องครับมันไม่ได้รักษาเลยเหมือนรองเท้าเลย ขึ้นอะไรขึ้นเห็ดเหรอเต็มหัวเลยอ่ะ เคยเห็นใช่ไหมฮะไอ้จ่านั่นน่ะจ่าอะไรน่ะอยู่สุรินทร์ พี่น้อง สภาพแบบนี้มันเป็นสภาพที่เราเองก็อยากจะหวังอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมือง แต่การเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองครั้งนี้พี่น้องครับผมเชื่อว่าด้วยพลังของมวลมหาประชาชนจะทำให้สิ่งที่เราหวัง ทำให้สิ่งที่เราปรารถนา ทำให้สิ่งที่เราอยากจะได้นะครับคงปรากฏเป็นจริง เพราะวันนี้ คนดีไม่ได้ลดน้อยถอยลง คนชั่วก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นหรอก แต่เพียงแต่คนชั่วมันหลงตัวเองมันคิดว่าตัวเองเป็นคนดี ที่ผ่านมามันก็ทำมันก็คิดว่ามันเป็นคนดีแต่มันทำสิ่งชั่วๆตลอดเวลา วันนี้ความชั่วของมันได้รับการเปิดโปงและความชั่วของมันกำลังจะถูกลงโทษเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันต้องรู้ว่ามึงนั่นแหละชั่วมึงแหละสุดยอดของความชั่วและประเทศจะได้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกันเสียทีครับขอบคุณครับพี่น้องครับ